กลนี้เป็นกลในการที่จะนับไพ่ในจำนวนน้อยๆนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันสองสีกับไพ่แพ็กเกจนะครับ ก็คือไพ่จำนวนเล็กๆนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันไม่กี่ใบ ผมจะนับให้ดูว่าไพ่ด้านนี้จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ใบ ทั้งหมดวางไว้อย่างนี้ แล้วไพ่ด้านนี้ก็จะมี อีกสีหนึ่ง สาม สี่ วางไว้ทั้งหมดอย่างละสี่ใบ ผมจะหยิบใบที่หนึ่ง ย้ายมาด้านนี้ อีกใบหนึ่งย้ายกลับมาด้านนี้ พอดีดนิ้วเปิดขึ้นมาปั๊บท่านจะเห็นว่า หนึ่ง สอง สาม จะมีไพ่หงาย อาจจะมีไพ่ คนละสีกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ วางไว้สลับที่กัน เลยนะครับ เกมนี้เรียกว่าการทำสีย้ายที่ดูเหมือนจะยากแต่ถ้าฝึกจาก เอ็ม ซี เขาแล้วนะครับ สามารถกดดูในลิงก์หรือว่าเข้าไปดูใน playlist ได้นะครับคำว่าการสอน เอ็ม ซี เขานั้นมีความสำคัญแบบไหนอย่างไร วิธีก็คือเราจะเริ่มจากการ set up ก่อนเลยนะครับ หลังจากที่นับ เอ็ม ซี เขาได้แล้วนะ การ เอ็ม ซี เขาคือการเตรียมใบที่เราต้องการนับลวงตาเพื่อที่จะไม่ให้ผู้ชมเห็นใบนั้น ในที่นี้ก็คือเตรียมไพ่ธรรมดาไม่จำเป็นต้องใช้หน้าไพ่เพราะเราใช้แค่สีของหลังไพ่ อ่าด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ อยู่ตำแหน่งที่สามของ กองนะครับ หลังจากนั้นเราก็แนะนำแค่ว่า หนึ่ง หยิบออกมาทั้งหมดมีไพ่อยู่จำนวน เล็กๆนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันสี่ใบ หนึ่ง สอง สาม แล้วใบที่สี่วางไว้ด้านล่าง เพื่อให้เวลาเปิดขึ้นมามันจะได้สวยงาม อีกครั้งหนึ่งนับ เอ็ม ซี เขาอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ วางไว้ด้านล่าง หลังจากนั้นก็ทำเป็นเศษด้านนี้มาด้านนี้ ด้านนี้สลับมาด้านนี้ จากนั้น ตอนนี้นับ ตั้งท่าเหมือนจะนับไพ่หลอน แต่จริงๆคือการนับธรรมดา หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะเอาไปแสดงให้เพื่อนๆดูได้ โดยใช้ไพ่ไม่ต้องเป็นไพ่เต็มจำนวนไม่กี่ใบก็สามารถที่จะแสดงกันได้ นะครับ กับมายากลไพ่สองกองย้ายที่ย้ายสีได้ครับ